ผมมายางโคลอมเบียแหล่งปลูกกาแฟที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเพื่อตามหารสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ต้เอสโคลอมเบียอาราบิก้าโคลอมเบียอาราบิก้าเอลเมเจอร์คาเฟ่เดลมุนโดต้เอสโคลอมเบียอาราบิก้ากาแฟอาราบิก้าเป็นอะไร เเาาาามมอออโลบบียรกัสัมผัสรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟาอาราบิก้าจากโคลอมเบียใหม่เนสกาแฟโกครีมมาโคลมเบียอาราบิก้าเบลนด์ลิมิเต็ดเอดิชั่นกาแฟผงละเอียดสีทองประสานอาราบิก้าจากโคลอมเบียพร้อมชั้นเครีมมาอีกระดับของความหอมนุ่มละมุนเนสกาแฟโกลมมาโคลมเบียอาราบิก้าเบลนด์ลาเอดิชั่นล Limited Edition ดื่มดบความพิเศษแบบ Limited ได้แล้ววันนี้ที่บ้านคุณ Nescafe g o Crema c o l o m b i a Limited Edition